เจ้านี้โหลดครบหมดทุกคน
โอเค
กินข้าวกันอะไรพี่
กินกับช้อนเนี่ยพี่ทานยาก
มาม่า
ใช่ไหม หมายถึงว่าต้มข้าวเสร็จแล้วเอามาม่าใส่เงี้ยเหรอ
บอต้มมาม่าเสือข้าวเลยแหละ
ผมได้เป็นอะไรเนี่ยอิรักเหรอ
Options. Building. Construction complete.
โซเวียต
New construction options.
อันนี้พี่หมวดเอาคีย์บอร์ดกับเมาส์วางข้างล่างแล้วตีนเหยียบเอาไว้เนี่ย
ใช่
Training.
โอ้โหจะเสียนเลยเหรอ
โคตร โคตรเทพอ่ะ
Unit
เออ
Construction complete.
พี่หมวดโลกินะ
Unit
อยากจะบอกว่านิ้วนิ้วสิบนิ้วข้างล่างนี่คือกระตุกได้หมดนะเว้ย
อ่า
เอ อ กดกดได้ทุกปุ่มอ่ะ
Construction complete.
อ่าอย่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะรำคาญ
Unit ready.
เอ้ยไม่มีใครรำคาญหรอก
New construction
มีแต่พี่นะรำคาญ
Construction complete. Airfield captured. We can recruit paratroopers. Unit ready.
ใครจะกล้ากล้ารำคาญพี่เต้แหมพูดไป
คุยกันคำพี่จะซีเรียสทำไม
ผมเนี่ยพี่
ซีเรียสใช่ไหม
ผมกล้ารำคาญ
ใช่ไหม จะรำคาญแต่ทำไม
เออเอง
New construction options. Building.
ผมบอกแล้วว่าคุยคุยกับผมไม่ต้องซีเรียสผมเป็นสายแบบสนุกสนุกฮาฮา
เอ้าพูดเองนะพี่
ใช่ ขออย่างเดียวอย่าไปด่าพ่อแม่ผมแค่นั้นเอง
เมื่อกี้เมื่อกี้
พ่อแม่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
นะ
พ่อแม่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอก
สมสมชายกับสมหญิงพี่
เออ
Construction complete.
พ่อเป็นคนสวีเดนแม่เป็นคนเดนมาร์ก
เอ่อ
Unit firepower upgraded.
ลูกเกิดมาเป็นเดนนะลูก
เอ่อ ไปเรียนออกฟอร์ดกลับมาเรียนกลับมาทำงานออกเหล็กหรือเปล่า
Select target. Unit promoted. Unit armor upgraded. Unit ready. Cannot
ขอ
เรียน
deploy here.
spy ก่อน
เรียนออกฟอร์ดมาทำงานออกเหล็ก
Unit ready. Unit ready.
โอ้โห เที่ยวนี้สีแดงเอาอะไรนะ
Lost.
แมงมุมมากองมากองเต็มเลย
Cannot deploy here. Building. Low power. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building.
ไม่ใช่สีแดงนะสีม่วงนี่
Unit ready.
Unit lost. Unit ready. Reinforcements ready. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Building. Unit ready.
มันจะล้มแล้ว
ใช้ตัวล่อ
เราต้องไปซ้ำ
Unit ready.
ซ้ำให้ตาย
Building.
ช่วยเพื่อนคิดว่าเจ๋งเหรอช่วยเพื่อนอ่ะ
Unit ready.
เฮ้ยเจ๋งดิ
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Moving. Moving. Unit ready. Building. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
Waiting order. Changing position.
Unit ready.
Waiting order. Location
Reinforcements ready.
โอ้ย Battle Lab ไม่พังเลย
Low power.
ฐานแม่พัง
Unit ready. Unit lost. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready.
อย่างนี้ต้องเจอแซด
Waiting order. Construction complete. Unit ready.
ไป
Building. Comrade. Moving. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
ตีซ้ายตีขวาครับ
Unit ready.
แตกไปอีกหนึ่ง
Player defeated. Unit ready. Unit promoted. Unit ready.
ผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว
Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit
ย่าได้สามบ้างด้วยผม
Changing position.
ซีโฟได้สามบ้างด้วย
Unit armor upgraded. Unit ready.
อะไรวะ
มันมี
เอาสองป้อมรวดไม่ได้
มันมีป้อมปืนอยู่หลังบ้านด้วย
Unit ready.
ไม่ไอไอไอหลังบ้านนะมันยิงไม่ถึงหรอกแต่ว่า ถ้าไม่ได้กดแซดให้มันมือมือเราเร็วไม่ทัน
Unit ready. Unit lost. Unit ready. Waiting order. Unit ready. Moving. Player defeated. Unit ready.
ข้างหน้ามันมีอะไรวะ
Unit lost.
อ๋อ fortress โอ้ fortress เยอะนี่หว่า
Fortress ไม่มีคนเว้ย มีแต่ fortress
Unit ready.
โอ้โหยิงไม่ทันเลยยิงไม่ทันเลยโอ้โหยิงไม่ทันเลย
Unit ready. Unit lost. You are victorious.
โอเค ได้ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะเบื่อจังเลย
ใช่ไหมวันนั้นเจอโปรตบนี่เงียบเลย
เราจะไม่พูดถึงอดีตเป็ด
เราอยู่กับปัจจุบัน